สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ GitTap perk วันนี้ก็จะเป็นเซตอุ้มตีครับ เป็นการอุ้มเซอร์ขึ้นมาแล้วก็มองหาออร่ารอบตัวเรา ถ้าเกิดว่ามีออร่าอยู่ใกล้ๆ ก็เดินเข้าไปตีได้เลย เซตนี้สามารถเล่นได้กับทุกตัวเลยครับ แต่ที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าตัวใหญ่ดี อย่างแรกก็จะมีอุ้มแล้วเดินไว ส่วนอีกตัวเวลาที่เราอุ้มก็จะทำให้เซอร์นั้นดิ้นหลุดยาก แถมตอนที่เราอุ้มอยู่ก็จะทำให้เซอร์นั้นดิ้นไม่แรงด้วย แล้วก็มีอุ้มมองออร่ามาด้วยครับ เวลาที่เราอุ้มเซอร์อยู่ เราจะมองเห็นออร่าทุกคนเลยในระยะ ยี่สิบ เมตร เจอ combo สาม perk นี้เข้าไปไปแบกเซอร์ไล่ตีคนเนี่ย ยังไงเขาก็งงฮะ แต่ก็อย่าไปไล่ตีเพลินนะทุกคนบางทีก็หลุดมือได้ ส่วนใหญ่เวลาที่ผมอุ้มขึ้นมาแล้วไม่มีออร่าเซอร์อยู่ใกล้ๆ ผมก็แขวนแล้วครับ สุดท้ายก็ combo เหมือนกันทรหดสุดขีด ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราตีเซอร์ได้ในจังหวะที่อุ้ม ตัวจับเวลาการดิ้นจะถูกหยุดไว้ฮะ เป็นเวลา สี่ วินาทีเลย ในส่วนของ add-on ตัวนี้ค่อนข้างโกงครับ ตอนที่เราออกมาจากประตู หน้าต่างและไม้ที่อยู่ใกล้ประตูในระยะ สิบหก เมตร จะถูกล็อกเป็นเวลา แปด วินาทีเลย ในจังหวะนี้ถ้ามีเซอร์อยู่ใกล้พอดีเนี่ย ได้แผนแน่นอนครับ ส่วน add-on อีกตัว เวลาที่เราใช้ประตูเดินทาง มันจะเดินทางไวขึ้นครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว ไปลุยกัน Raccoon City ฮะ ด่านนี้จัดว่าเด็ดอยู่ มันทึบเนาะ ไป อุ้ยการ์ดดีด้วยทุกคน ได้ฟรีแน่นอนจังหวะนี้ เงียบกริบ เงียบกริบ ตรงกลางไม่เอ่ย ตรงกลางก็เงียบฮะ แปลว่าเกิดฝั่งนู้นแน่เลย เออ มาเกิดอะไรใกล้กันเนาะ เอา เอาคัมภีร์ก่อน เออ เอาเซตนี้มาเล่นในกิจกรรมก็ดีนะทุกคน บางทีเวลาเราอุ้มตีเราต้องเดินไปแขวนเองเนาะ อันนี้เดินอุ้มตีเพลินๆก็ค่อยเคลี้ยงไปแขวน ตามนั้น ผมว่าข้างหน้าเนี่ยแหละ ยังไม่ได้มาเช็ค นั่นไง นั่นไง เออ ไม่โดนเฉย ยังดีฮะ เกือบติด ดีที่ไม่ติด มีคนจะเนียนไง รอแป๊บลูก สวยครับ จก จกทันแน่นอน ถูกต้องครับ <laughs> ไป ไปต่อเลย แบบนี้ไปต่อเลย นี่ไง นี่ไง อ่า ขึ้นไปปั่น เอ้า ไม่เห็นออร่าล่ะ เอ้ย เอ้ย เออ ไม่เห็นออร่าเขาเฉยเลยฮะเมื่อกี้ อ้าว เห็นแล้ว เออ เอา perk อะไรมา อ้าว ไม่ใช่ฮะ นี่คนหนึ่ง ไม่โดน อันนี้เป็นน้องเนียฮะ เราหาลุงหนวดเมื่อกี้อะ ขึ้นข้างบนหรือเปล่า เสียงอะไรอ่ะ เออ เออ มีเสียงเท้า เอ้า ไม่โดน โอ้โห เผาขนไม่โดน <laughs> เออ แล้วแป๊บนึง แป๊บนึง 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 ขออภัย ขออภัยเมื่อกี้
Stupid.
โอ้โห เจริญพร แป๊บนึง แป๊บนึง ขออีกที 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 ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น ถูกต้องครับ <laughs> จก หมับเข้าให้ โอ้โห เผาขนไม่โดนฮะ เอ้ย ช่วยกันแล้ว โดนแบบนี้โดน เอ้ย ไม่ได้ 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 ข้างล่างมีไม้ทุกคน เดินไปกับพับไม้ใส่แน่ นี่เลย ตามเลยนี่ เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้การ์ดทุกคน ก็ว่าทำไมเห็นออร่า ได้การ์ดออร่าเนาะ อ่า เรียบร้อยครับ มีรอยเลือด เดี๋ยวไปดักทุกคน เบิร์ด อ่า นี่ ใช่ ชัวร์อันนี้ สวยครับ จะเอ๋ อ้าว ไม่มีร่อง ไม่มีรอย อุ้ย เขารู้ฮะ เดินกลับ นี่ไง นี่ไง เออ ถ้าไม่เกาแผลไม่รู้นะทุกคน เหมือนเอาเก็บเสียงมาด้วยอ่ะ นั่น ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งเครื่อง เหลือสองเครื่องแล้ว เป็นอีกข้อเสียนะ เล่นคอนเทนต์เนี่ย <laughs> เครื่องไหล โอ้โห มีสปรินต์เนาะ โดนได้ไงก่อน ไม่สนใจฮะ เรา เราต้องเอาคนออกก่อนนะ ไม่งั้นแย่ เหลือสองเครื่องไงทุกคน ต้องเคลียร์สักคนหนึ่ง อันนี้น้องเนีย อ้าว ลืมไปฮะ ไม่ได้เล่นน้องต่าย จะเก็บขวานเฉยๆ ตาย แบบนี้ไม่รอดฮะ โอ้โห Family ก็ไม่บอก ขอจกหน่อย สวยครับ ไป งั้นเราแทนที่น้องคอเด็ดเลย เอ้ย โอ้ ติดอีกเครื่องแล้วฮะ ก็ปั่นไวเกิน มีเสียงคนเจ็บ เอา เรียบร้อย สปินไม่ทัน <laughs> อ๋อ ตรงนี้หนึ่งท่าน เฮ้ย เข้าตู้ เฮ้ย ไม่ใช่ เข้าประตู เข้าประตู เอาไว้ไหนดีเนี่ย ทีนี้ ลนเลย คัมภีร์ไม่มีลนเลยฮะ แขวนไม่เป็น
Not so rough.
ไปฮะ รีบกลับไปดูตะขอ ออกประตูนี้แน่เลยเนี่ย อ้าว เฮ้ย ตายนะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยฮะ ไปหวานเป็นที่เรียบร้อย เอ้า ก็นึกว่าเข้าประตูออกประตูนี้ อ่ะ มาแล้วนี่ไง น้องเคส <laughs> ใจหายหมด นึกว่ามาช่วยทัน อาจารย์เอ มีรอยและมีเสียง เฮ้ย อยู่ข้างหลังลูก จกหน่อย หมับเข้าให้ <laughs> ป่ะ มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีออร่าเลยฮะ อุ้ย สองท่าน ลุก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  โดนนะเอ้า ไม่น่าทัน มีสปรินต์สองคนเลยปะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ไม่มีสปรินต์ทันอยู่ทุกคน จ้วงเลยแหละ เกือบติดแล้วอ่ะ จังหวะนี้ต้องโซนทั้งคนทั้งเครื่องฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ คนก็ไม่ให้ช่วย เครื่องก็ไม่ให้ปั่น มา ใครจะเทรด ใครจะเทรดก็มาได้นะครับ ถูกต้องลูก เอา ไม่โดนเฉยเลย น้องนี่เฟสสุดท้ายแล้วเนาะ ถ้าออกได้ก็เคลียร์ฮะ แต่เหมือนจะไม่ได้วะ เราไล่ไม่ได้ทุกคน ต้องดูเครื่องด้วยเนี่ย สวย สร้างบาดแผลไว้ทุกคน เขาจะได้กลัวกัน ไม่กล้ามาปั่น มาไหม เออ มาจริงทุกคน เรียบร้อยแบบนี้ เอา โอเค ได้อยู่ดีฮะ มา เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย ไม่มีออร่าเลยทุกคน ไปไหนก็ไม่รู้ฮะ แอบไปฮิวไกลเกิน น่าจะตรงด่านฟ้าแหละทุกคน เฮ้ย อื้อหือ เนี่ยมันกระตุกบ่อยมากเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สงสัยอยู่แถวนั้นพอดีฮะ ช่วยเลย จินตนาการ เออ เอ้า ฮิวเสร็จแล้ว ไวเกิน สวยฮะ เอ้า แหม่กดไม่ทัน เฮ้ย มีรอยเลือด เอา วิ่งมาเสิร์ฟเฉย ขอบคุณครับ
Thank you!
เออ แอบมาปั่นคนเดียวเนาะ สบายแล้วทุกคน หมุนตู้แล้ว เดี๋ยวไปดูเครื่องข้างนอกฮะ เราทิ้งเครื่องนี้ไปเลยเนี่ย นั่นมีเสียง ชัดเจน เออ แอบมาปั่นคนเดียว หนึ่งแผลไปเนาะ แหม ไม่ธรรมดาฮะ ไม่ได้เครื่องกลางก็เอาเครื่องอื่นเลย ข้างบนนี้รู้สึกยังไม่เล่นอะไรกันเลยนะ น่าจะมีไม้เหลือให้เล่นอยู่ฮะ เอา วิ่งมาเสิร์ฟเฉย ขอบคุณครับ ป่ะ ช่วยเราหาเพื่อนหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เสียงดัง เสียงดัง ทำไมไม่เห็นออร่าล่ะ น่าจะมีบิดเบือนทุกคน ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เอาเราไปไหนทีนี้ โอ้โห โหมดสเตล เอาเรื่องฮะ โหมดนี้ อย่าบอกนะช่วย เฮ้ย ช่วยชัวร์แบบนี้ ชอบชอบ เฮ้ย ตกใจฮะ ลอยหาย นึกว่าหลงอีกแล้ว โอเค สวย เฮ้ย อือหือ ขอจกหน่อยก็ไม่ได้ งั้นเราก่อนเลย ฮึบ โอเค สวยครับ เฮ้ย สเตลอีกเหรอ เอ้ย มีเสียงแก๊ก เอ้า โอ้โห ประสบความสำเร็จฮะ อย่างน้อยเครื่องก็ติด อ่ะ ใกล้ๆกันนี่แหละ จัดไปฮะ หนึ่งกระบวนท่า มุมดีเหมือนกันนะ <laughs> ดูเหมือนแก้แอนิเมชันหน้าด้วยนะ ไม่เหมือนมาแรกๆฮะ ทุ่งเหม็นเน่า โอ้โห โล่งเลยดิ ได้การ์ดดีอีกแล้วฮะ จัมป์สแกร์ ไป ไกลสุดเลย ปึ๊บ เงียบกิ๊บ โอเค ไปต่อฮะ ไม่เจอแล้วก็ว้าไปว้ามานี่แหละ เฮ้ย คัมภีร์ สวยครับ เสียงดังนะ จ๊ะเอ๋ อ้าว มีสปรินต์นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เอ็นมาบังอ่ะ เมื่อกี้จะอุ้มแล้วนะ เออเฮ้อ ลุงรู้งานฮะ บังให้เพื่อน ปึ๊บ โอเค แขวนแรกไวอยู่ทุกคน แต่เครื่องก็ติดไวด้วยไง เฮ้ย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 ลุกลุก ลุก มาแวว มาแวว โอ้ย ดื้อ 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 เรียบร้อยนะ อีกหนึ่งแผล แล้วติดด้วยอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนไปก่อนฮะ ช่วยอะไรไหมลุง ช่วยอะไรไหมลุง ขอบคุณครับ เอาแขวนก่อน แขวนก่อน โลภมากเดี๋ยวล่ามหาย อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย มีรอยเลือดฮะ แต่ไม่มีรอยวิ่ง ไม่เห็นออร่าเลย เห็นแต่เลือด เอ้ย เอาอะไรมาเนี่ย หรือโหมด stealth โอเคฮะ มีรอยวิ่งแล้ว พับเลยเนาะ มุมเดิม มุมเดิม สเต็ปเดิม เรียบร้อย เสาเดิมเลยไหมล่ะ แทงหลัง ไม่มี ขอบคุณครับ กลับไปที่เดิมฮะ โปเตโต้ อ่า ประตูเบอร์ห้า ไม่ใช่ห้องเบอร์ห้าเนาะ เฮ้ย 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 อยู่ข้างหลังครับ <laughs> เขาอยู่พอดีเลยไง เออ แล้วไม้ก็ล็อกให้ด้วย สวย เฮ้ย แต่เครื่องติดนะทุกคน เห็นอย่างนี้เครื่องเดินนะ แปลว่ามีนักปั่นอยู่ฮะ เกมจะเดินไม่เดินอยู่ที่คนปั่นเนี่ยทุกคน สำคัญ นี่เปล่า อ้าว แล้วคนที่ลงมา เฮ้ย เฮ้ย คนลงมาหายฮะ เห็นแต่คนช่วย กลับทุกคน กลับไปดู อุ๊ย ปั่นไวเกิน
Uh-oh.
บ้า ต้องเฝ้าแล้วมั้งนี่ เฮ้ย แต่การ์ดดีทุกคน การ์ดดี การ์ดดี <laughs> ใครมาก็เจือกเดียวเลยเนี่ย อุ้ย ปั่นไวจริงอะเนี่ย มาไหม มาไหมฮะ ขอเถอะ เฮ้ย นกบิน สวยครับ เฮ้ย เฮ้ย เอา อุ้ย ไม่แทงให้ผมอ่ะ แทงช้า เขาหลุดไปได้เลย สงสัยต้องดูเครื่องแล้วฮะ แล้วปั่นเครื่องค่อนข้างสวยเลย อยู่ มีคนอยู่ อันนี้เฟสสุดท้ายเนาะ ทันไหม ฮึบ โอเค ไม่ต้องจงต้องจกแล้วฮะ ไป เราไปหวันเนาะ เครื่องไป มีคนปั่นไหมเอ่ย มี มีคนปั่น แต่คนอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ไปดูเครื่องก่อน ตีนี้นักปั่นทุกคน เฮ้ย แล้วเจอลุงไง ขอบคุณครับ อุ้ยลุงวิ่งมาไกลนะเนี่ย โอ้โห ลุงวิ่งมาไกลมากฮะ ไกลเลยอ่ะ เมื่อกี้เขาอยู่มุมนู้นอ่ะ เอ้า อีกเครื่องนึง ต้องเช็คทุกเครื่องฮะ แล้วก็ดังไง สวย จบเนาะแบบนี้ หมับเขาให้ <laughs> โอ้โห ฟุกเจอทุกประตูเลยฮะ ไปะ ช่วยเราหาเพื่อนก่อน เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ออร่าทุกคน ออร่า เห็นแล้ว เพื่อนไป เฮ้ย แล้วหายไปไวด้วย อาจารย์เอ๋ สวยครับ คนนี้ไม่เจอกันเลยทุกคน อย่าบอกนะว่าเทรด เอาจริง รักกันเนาะ มันจบแล้วจอร์จ เดี๋ยว sniper อ้าว ไม่เล่นหน้าต่าง เอา ไม่เข้าบ้านด้วย ต้องพับแล้ว ถูกต้องครับ เอา อีกรอบเนาะ แอะ โอเค เดี๋ยวเราอุ้มคนนู้นก่อนฮะ เผื่อน้องมีแทงหลัง มาโมลี่น้องดีกว่า โอ้ วิวสวยเนี่ย มาฮะ เหยเก บึบ โอเค mission complete ครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ